นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวเขตเทศบาลตำบลป่าตาล อำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงราย วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลป่าตาล เขตสอง โปรดเลือก นายฉลาก ฉายา เบอร์ สิบสอง เบอร์ สิบสอง เบอร์ สิบสอง ผู้สมัครอิสระ ซื่อสัตย์ เสียสละ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
เข้าใจ เข้าถึงพัฒนา จิตอาสา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอเป็นทางเลือกใหม่ จริงใจ รับใช้พ่อแม่พี่น้อง นายฉลาก ฉายา เบอร์ สิบสอง เบอร์ สิบสอง ขอโอกาสรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลป่าตาล เขตสอง ซื่อสัตย์ จริงใจ ชอบพัฒนา จิตอาสา ตรงไปตรงมา ต้อง เบอร์ สิบสอง เบอร์ สิบสอง เบอร์ สิบสอง ขอเป็นทางเลือกใหม่ จริงใจ รับใช้พ่อแม่พี่น้อง นายฉลาก ฉายา เบอร์ สิบสอง เบอร์ สิบสอง เป็นคนดี มีความรู้ความสามารถ ขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้อง เป็นปากเป็นเสียงให้ท่าน พร้อมทำงานทันที มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข เลือกสมาชิกสภาเทศบาลตำบลป่าตาล เขตสอง โปรดเลือก นายฉลาก ฉายา โปรดเลือก นายฉลาก ฉายาเบอร์สิบสองเบอร์สิบสองในนามผู้สมัครอิสระไม่ขึ้นตรงกับใคร
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท คอม
พร้อมเป็นคนของประชาชน เพื่อประชาชน หัวใจคือพี่น้องประชาชนเท่านั้น เลือก นายฉลาก ฉายา เบอร์ สิบสอง เบอร์ สิบสอง อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เป็นวันเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลป่าตาล เขตสอง โปรดเลือก นายฉลาก ฉายา เบอร์ สิบสอง เบอร์ สิบสอง เบอร์ สิบสอง ยี่สิบแปด มีนาคม เข้าคูหา กา เบอร์ สิบสอง เบอร์ สิบสอง เบอร์ สิบสอง